ซึ่งไม่เคยเจอลูกค้าที่มีเงินเดือนแค่หมื่นสองใช้ห้าแสนต่อเดือนก็มี
อือฮึ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีไอเดียดีๆ คอมเมนต์ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ และเอกสารที่จะใช้เวลากู้แบงค์เนี่ยครับมันต้องมีอะไรบ้างสมมุติว่าครับ
อันดับแรกเลยคือเอกสารประจำตัวค่ะ
สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเปลี่ยนชื่อ
ถูกต้อง ใช่ ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลทะเบียนสมรสเอกสารคู่สมรสใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็สองคือเอกสารแสดงรายได้ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือน
สมรส อะไรทั้งหมดอันนี้คือเอกสารส่วนตัว ครับผมเพราะ ครับ เป็นพนักงานอืม
statement อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเราก็ต้องมีหลักฐานแสดงรายได้เป็นฟรีแลนซ์ทางด้านไหนมีประวัติการทำงานอะไรบ้างแล้วรายได้ที่ผ่านมาเป็นยังไงพร้อมแนบ
อ่ะครับ อืม
statement อะไรพวกนี้ค่ะอาจจะมีอินวอยมีสัญญา
อืมอืม
contract ระหว่างบริษัทมีหนังสือรับรองว่าทำงานให้กับบริษัทนี้จริงๆในฐานะเป็นฟรีแลนซ์ที่ปรึกษาหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของฐานเงินเดือนหรือว่าเปอร์เซ็นต์การจ่ายรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนบมา
อืมอืมอืม อืม ครับ อืมแล้วถ้าฟรีแลนซ์เขาไม่มีหนังสือรับรองตรวจแค่ statement อย่างเดียวพอไหม
ไม่พอค่ะ
ต้องไงเราต้องมีใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเจ้ามือหวยก็มี statement ดี
อ๋อ
นึกออกไหมอืม
อืม เออ
<laughs> statement สวยงามมากเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องใช่มีใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋ออืมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหนังสือรับรองมา การเสียภาษีให้ถูกต้องถ้ามี
ใช่หลักฐานการเสียภาษีการหักทวิห้าศูนย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมฮึอืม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  มีทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์อะไรพวกนี้เข้ามาสมมุติพวกทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้าอะไรพวกเนี้ยครับสมมุติว่าทำร้านถุงเท้าร้านเลกกิ้งอย่างนี้เนาะเขาจะมีทะเบียนพาณิชย์ที่แบบไปจดที่เทศบาลท้องที่ตรงนั้นได้ฮะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลากี่ปีกว่าที่แบบเขาจะมาใช้เป็นหลักฐานในการยื่นกู้ได้
อ๋อ ปก ปกติแล้วหลายๆธนาคารเขาก็จะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกันนะนะคะแต่ว่าอย่างที่เมย์เคยทำมาค่ะบางที่ไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์เลยก็ได้แต่เขาสามารถยืนยันได้ว่าเขาเปิดร้านนี้มานานแล้วสามปีห้าปีเราดูจากอะไรดูจากหนึ่งคือประวัติการขายของของเขาที่ผ่านมา
ครับ อืม อือฮึ อืมอืมอืม
สองสัญญาเช่าร้านหรือสัญญาเช่า
อ๋อมีหน้าร้านชัดเจนไปถ่ายรูปร้านได้
ใช่ ใช่ใช่แล้วแบบร้านนี้แบบมีการทำสัญญาเช่ามานานเกินกว่าสามปีห้าปีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอเค อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถเอามาแนบเป็นเอกสารประกอบได้ว่าเออธุรกิจทำมานานแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าการจดทะเบียนพาณิชย์ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคือคุณจดวันนี้แล้วธุรกิจคุณเริ่มวันนี้ถูกไหมคะ
อืมจดจริง ครับ
อืม
อือฮึอืมอืม
ประมาณนั้น
ก็คือหนึ่งมีเอกสารส่วนตัวสองมีเอกสารแสดงรายได้ยังไงก็ได้แต่ขอให้คุณยืนยันและแสดงรายได้ได้ชัดเจน
เอกสารแสดงรายได้ สาม ถูกต้องที่ใช่ค่ะแล้วก็สามเอกสารแสดงทรัพย์สินที่เมย์บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต่อให้เรามีรายได้สูงมากมีเงินเดือนสามแสนสี่แสนห้าแสนแต่ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินออมเลยธนาคารเราก็จะมองว่าเรายังไม่มีวินัยในการใช้เงินเราอาจจะไม่สามารถรับภาระหนี้ในครั้งนี้ได้
ที่มาตรวจสอบโอเค อ่ะ อืม อือฮึ อืม อืม
ซึ่งเมย์เคยเจอลูกค้าที่มีเงินเดือนแค่หมื่นสอง
อืม
แต่คือมีเงินออมเยอะมากสามสี่แสนอย่างเงี้ยค่ะเขารับหมื่นสองแต่คือเขาใช้น้อยมากใช้แค่สามสี่พันต่อเดือน
อืมอืม อ๋อ ครับ
ที่เหลือเป็นเงินเก็บหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเขามีวินัยในการเก็บเงินแบบเนี้ยธนาคารก็จะมองแล้วว่าเขาสามารถรับภาระหนี้ในครั้งนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม อืมฮึอืมฮึ แล้วเงินออมเนี่ยครับมันมีระยะเวลาบอกไหมไว้ว่าต้องออมมานานแล้วเท่าไหร่หรือว่าสมมุติว่าพรุ่งนี้ผมไปยืมพี่ชายมาออมเลยเงี้ยเอามาใช้ได้ไหม
เราดูประวัติการออมเงิน
ก็คือมันต้องมีระยะเวลาที่ต่อเนื่องมาเป็น
ใช่ถูกถูกใช่ค่ะใช่มันคือเรา
พิจารณาเป็นเคสเคสไป
เราดูวินัยอะค่ะเราดูวินัยของลูกค้าเป็นหลักบางคนมีเงินเยอะนะคะแต่ว่าเหนียวหนี้ก็มีนะคะหมายความว่า
อ๋อครับ อืม อืม
มีรายได้ดีแต่ไม่อยากจ่ายหนี้อะไรเงี้ยก็ก็มีนะคะลูกค้าแบบนี้แต่บางคนก็คือมีเงินเดือนห้าแสนแต่ก็ใช้ห้าแสนต่อเดือนก็มีอย่างเงี้ยบางทีเราก็เราก็อาจจะปล่อยไม่ได้
อืมอืม อืมอืมอืมก็ยังไงก็ถือว่า ปล่อยไว้ได้
ใช่แล้วอาจจะปล่อยไม่ได้ใช่ค่ะ
โอเค แล้วพวกทองอย่างเงี้ยเราจะตรวจสอบยังไง
ถ้าลูกค้าบางคนที่เก็บซื้อเอาไว้ออมจริงอ่ะก็จะซื้อเป็นทองแท่ง
อ่ะ ซื้อเป็นทองแท่ง
อ่าบางทีมันก็จะมีตั๋วทองอะไรพวกนี้ค่ะก็เอามาแสดงได้
โอเคโอเค อืม
ธนาคารก็ดู character ลูกค้าเป็นหลัก
เอกสารส่วนตัวเอกสารยืนยันรายได้เอกสาร
แสดงทรัพย์สินแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับทรัพย์ที่เราจะซื้อหลักประกันเราจะซื้อถ้าเป็นบ้านก็คือต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายบ้านสำเนาโฉนดบ้านหลังที่จะซื้อหรือถ้ากู้ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแบบบ้านที่จะปลูกแล้วก็สัญญาจ้างผู้รับเหมาในการปลูกสร้างบ้าน
แสดงทรัพย์สินและ อืม อืม โอเค อืม ครับก็คือถ้าซื้อบ้านมือสองก็มีโฉนดบ้าน
สัญญาจะซื้อจะขาย
สัญญาจะซื้อจะขาย
ใช่แค่นั้น
ครับแค่นี้พอแต่ถ้าเราจะกู้เพราะปลูกสร้างก็มี
ถูก สัญญาจะซื้อขายที่ดิน
ที่ดินก็คือแยกเป็นสองส่วน
ถูกแล้วก็ผู้รับเหมา
โอเค สัญญาผู้รับเหมา
กับแบบบ้าน
แบบบ้านแล้วพวกใบอนุญาตก่อสร้างพวกนี้ฮะต้องมี
ความจริงใบอนุญาตก่อสร้างก็ควรจะต้องมีมาพร้อมกันเลย
ต้องมีมาพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
ในรายละเอียดที่จะประเมินไม่ผ่านอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษแบงค์ดูเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องดูภาพรวมทั้งหมดแล้ววิเคราะห์เป็นกรณี